สวัสดีครับ อยู่กับ นะครับ nookรถขุด Channel นะครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ นะครับนุกนะครับได้มานะครับ เยี่ยมลูกค้ากลุ่มผู้รับเหมาอีกหนึ่งท่านนะครับ อีกหนึ่งไซต์งานนะครับ เป็นอีกหนึ่งประเภทงานนะครับ ที่ รถขุดคูโบต้านะครับสิได้ทำการ นะครับ มานะครับมาเขาเอิ้นว่าหยังครับ มารับเหมานะครับคุณลูกค้าว่าจ้างมานะครับมื้อนี้เป็นอีกหนึ่งงานหนึ่งนะครับที่พิเศษนะครับ ที่ ลูกค้าบางท่านนะครับ อาจจะบ่เคยรู้ว่ารถขุดเล็กของเฮานะครับ เฮ็ดงานในหลากหลายเนาะครับเนาะนะครับมื้อนี้ก็ได้มาฮอดหม่องแล้วครับ สวัสดีครับพ่อครับ
ครับ
นี่คือเจ้าของที่เนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับ อันมื้อนี้ให้เพิ่นเฮ็ดหยังให้นะครับพ่อ
โอ้ให้เพิ่น มา ปรับนาให้มาเอาล้มต้นไม้เพื่อสิเฮ็ดรั้วล้อมรั้วอ้อมที่ดินเนี่ยนะครับ
ครับ เพราะว่าหันนี่นกได้มาฮอดนะครับแล้วก็มื้อนี้ผู้รับเหมาสิเป็นไผนะครับเดี๋ยวผมสิพาไปสัมภาษณ์อ้ายเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่นะครับ มื้อนี้นะครับ ผมได้ยินข่าวๆว่ารถขุดU55นะครับมา <laughs> ป๋าเราว่าเราบ่เชื่อนะครับ ว่าสามารถนะครับล้มต้นไม้ใหญ่ได้นะครับ เนาะ
ครับ
มื้อนี้
มันเกินจริงโพดนะคำน้อยๆเลยคือแห้งแท้
<laughs> ครับผมขอบคุณครับป๋าครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมไปพาไปเบิ่งนะครับว่า
ครับ
มื้อนี้เฮาสิได้พ้อกับผู้รับเหมานะครับท่านใดนะครับ นี่นะครับ มาฮอดหน้างานแล้วนะครับ กับเจ้า U55-6 AC คิดตู้แอร์นะครับ โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ชายสุดหล่อนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับทีมงานเกียรติอรุณมอเตอร์นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ครับไอ้ โอ้เสียขึ้นงามเลยครับ
<laughs> เสียเซี่ยวนกจัดให้
โอ้ <laughs> มื้อนี้เฮ็ดหยังครับไอ้
วันนี้ล้มต้นไม้ครับล้มต้นไม้แล้วก็ปรับดินพื้นที่แต่ว่ามื้อนี้ก็สิเอากกไม้รอบขั้นออกก่อนเพราะว่ากกไม้มันหลายที่ตามเห็นนะครับเพราะว่าล้มลงมาตามแนว
ครับ ครับ
เก็บแนวแล้วก็เหลือต้นไม้ใหญ่อยู่เมื่อกี้ล้มต้นไม้ใหญ่ต้นไทรใหญ่ไปแล้วต้นหนึ่งเหลือกกพอกใหญ่ ต้นหนึ่งแล้วก็เหลือกกมันกับกกหวา
อันขั้นน้อยๆจังซี่เฮ็ดได้บ่ครับ
บ่โดนนะครับใส่เวลา20กว่านาที
โอ้ครับ ได้บ่ได้นะครับ
<laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวมื้อนี้เซลนุกสิพาไปเบิ่งนะครับ nookรถขุด Channel กะ พี่เกียรติของเรานะครับ เป็นผู้รับเหมาโซนอำเภอเมืองนะครับแถวบ้านดอนยุ่งนะครับ เด้อนะครับ อยาก ว่าจ้างติดต่องานรับเหมานะครับกะติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผม โชว์เบอร์โทรให้นะครับเนาะนะครับ นี่นะครับ เบอร์โทรของพี่เกียรตินะครับ ติดต่อว่าจ้างกันเขามาเลยครับ งานว่างทอ ผมทีนะครับแล้วก็รับเหมาทั่วไปนะครับโทรเข้ามาติดต่อได้เลยนะครับ ผมกะมื้อนี้ นะครับนี่ครับชมรมรถขุดเล็กคูโบต้าเจริญชัยนะครับnookรถขุด Channel นะครับมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งว่าเจ้าอยู่หานะครับ
ลงผมไหม
ที่ล้มต้นไม้ได้จริงบ่นะครับมื้อนี้นะครับ
เดี๋ยวลองเอาต้นไม้ใหญ่นี่เลย
ได้ครับผม
เอาต้นพอกใหญ่นี่ก่อน
โอเคครับ
ตัวนี้ขนาดใหญ่แห้งเพราะว่าไม้พอกตัวนี้มันเป็นไม้ที่ค่อนข้างหากมันหลายครับ
ครับผม
หากแก้วสิบ่มี
ครับ
แต่หากหากินนะครับหากยึดครับแต่ว่าต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้
ครับผม
แน่นอนครับหากหลาย แต่ว่าก็ต้องมีเทคนิคการเอาลงนะครับแต่ว่าดีอย่างเดียวคือมันอยู่มันง่อยอยู่
ครับ
แท่หน้านะครับ
ครับผม
แต่ว่าถ้าอยู่พื้นนี่ค่อนข้างก็สิยากแน่
โอ้
ก็ เดี๋ยวก็อยู่ประมาณ 40 นาทีครับ30กว่านาที
ครับผม
ครับลองเบิ่งว่าที่ซ้ำไหนนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปให้เสี่ยวนุกพาไปเบิ่งกัน
นะครับผมอันนี้ก็ดีใจนะครับนุกได้มาเยี่ยมอีกนะครับอ้ายฮักอีกหนึ่งท่านนะครับผู้รับเหมานะครับ
นะครับ
เข้ามาเบิ่งนะครับว่ารถขุดคูโบต้านะครับเฮ็ดงานได้หลากหลายจริงบ่นะครับเซลนุกพามาเยี่ยมนะครับในช่องnookรถขุดChannel เนาะมื้อนี้นุกอยู่อำเภอเมืองนะครับ นะได้ขออนุญาตนะเจ้าที่เจ้าทางนะครับถ่ายทำคลิป นะครับให้เบิ่งนะครับว่า EP นี้นะครับได้มาเบิ่งU55ปั๊มต้นไม้ใหญ่นะครับก็ถือว่าต่างกำลังรถเนาะครับเนาะเขาเอิ้นว่าเฮ็ดงานได้หลากหลายนะครับU55-6 AC Kiss นะครับรุ่นใหม่ล่าสุด สวัสดีนะครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ EP ที่พิเศษอีก EP หนึ่งนะครับ กับnookรถขุดChannel นะครับ by เซลนุกนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับเด้อนะครับ เป็นกำลังใจให้นุกน้ำนะครับ เรามาดูเจ้านะU55นะครับปั๊มต้นพอกเนาะครับเนาะนะครับ ว่าสิ ไหลลื่นไปด้วยดีบ่นะครับ เพราะว่าอยู่ไกลบ่ได้นะครับเนาะเดี๋ยวผมขออยู่ห่างๆก่อนนะครับ อันตรายนะครับ โอ้โหนะครับก็ นะครับตอนนี้ก็จะเคลียร์นะครับเคลียร์งาใหม่ออกก่อนนะครับก่อนที่เอาต้นตอใหญ่มันออกนะครับ อยู่ใกล้ไม่ได้นะครับ อันตราย วันนี้นะครับยังว่าได้เห็นพระเอกใหญ่ไหมไทยนะครับ นะพอรูปรอนะครับ ยังว่าได้เห็นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับ ดารานะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับแห่งดอนยุ่งนะครับเพิ่นกำลังเดินทางมานะครับ ดีใจนะครับที่ได้มาเยี่ยมอ้ายฮักอีกหนึ่งมือนะครับกับทีมงานเกียรติอรุณมอเตอร์นะครับ ผู้รับเหมาทั่วไปนะครับที่ใส่รถขุดคูโบต้าU55เนาะครับเนาะ ครับ เอามาดูนะครับว่าจะสำเร็จไหมนะครับในวันนี้นะครับ EP นี้นะครับ มาดูเจ้า U55 นะครับ เอาต้นไม้นะครับต้นพอกนะครับต้นพอกใหญ่ลงนะครับเนาะ เป็นการอีกหนึ่งหน้างานนะครับที่รถขุดคูโบต้าเฮ็ดงานในหลากหลายนะครับ เป็นการปรับพื้นที่ปรับภูมิทัศน์นะครับ ตกแต่งทุ่งนาให้สวยงามด้วยรถขุดคูโบต้าเจริญชัยนะครับ เราผ่านสดๆครับ ไม่รู้ว่าใช้รอบเท่าไหร่นะวันนี้ ดึงสดๆกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาชมรอบๆนะครับว่า ในพื้นที่การทำงานมีใครหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ วันนี้ยังไม่เจอกับนะพระเอกใหญ่นะครับพระเอกใหญ่ใจตะวันเพิ่นนะครับ <laughs> นี่ครับตอนนี้ยังหาไม่เจอครับไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนนะครับนะเจ้าตอตูมของเรานะครับ นี่ <laughs> โอ้โหนะครับนี่นะครับผมทำไมถึงบอกว่านะครับนี่ครับคือดาราเอเชียแห่งดอนยุงนะครับ นี่นะครับสุดหล่อแห่งนะครับมาเห็นยังครับมื้อนี้
มาปั่นคู่ครับ
โอ้ปั่นคู่แต่ว่าตอนนี้ปั่นเข่าอยู่แม่นบ่ครับ <laughs> นะครับในช่วงที่ เฮานะครับบึงอยู่หากำลังเอาต้นไม้ลงนะครับเดี๋ยวพามาเยี่ยมดาราเพิ่นก่อนนะครับ นี่นะครับผมนะน้องตูมนะครับเป็น มือขวาของพี่เกียรตินะครับมื้อนี้เพิ่นมา ปั่นคู่แล้วอ้ายผมขอปั่นเข่าก่อนนะครับ <laughs> เอาบ่รบกวนน้องชายนะครับเอากินข้าวก่อนนะครับเด้อให้มันมีแห้งเฮ็ดงานนะครับผมนะเดี๋ยวตอนนี้ ช่างเกียรติเพิ่นกำลังปั๊มต้นพอกอยู่นะครับพามาให้เบิ่งน้องตูมนะครับว่านำหาบ่เจอนะครับ นำหาย่างอยู่ 3-4 ไร่ก็บ่เห็นนะครับมื้อนี้ เอา นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งรอบนี้นะครับว่าU55นะครับสิเผด็จเจ้าต้นพอกได้บ่นะครับ นะครับบอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับพี่เกียรติดึงครับไปโอ้โหครับสุดยอดครับโอ้โห นี่นะครับ U55-6 XC คิดนะครับ ทำภารกิจสำเร็จนะครับวันนี้นะครับโดยนะครับพี่เกียรติของเฮานะครับ โอ้ฝีมือครับผมนะที่แรกก็นึกว่าสินะครับใส่เวลาโดนนะครับน่าจะใส่เวลาไปประมาณนะครับ 15 นาทีนะครับได้นะครับวันนี้นะครับ โอ้นี่นะครับเป็นหยัง นะครับหนูคืออยากให้มาเบิ่งนะครับประสิทธิภาพนะครับในการทำงานของรถขุดคูโบต้าแต่ละรุ่นนะครับเนาะ ทำงานได้หลากหลายนะครับ รถขุดคูโบต้านะครับมืออาชีพเพื่องานก่อสร้างนะครับก็จะเป็นงานปรับพื้นที่งาน วางคลองใส่ไก่นะครับงานก่อสร้างขุดท่อวางท่อขุด footing clearing นะครับ นะนี่นะครับผมนะมื้อนี้ก็ดีใจนะครับเป็นอีกหนึ่ง EP นะครับเนาะ นะครับช่วงท้ายคลิปนะครับจบลงโดยดีนะครับกับเจ้า U55 นะครับในการปั๊มต้นพอกใหญ่นะครับมื้อนี้นะครับจะขอฝากไว้นำนะครับในช่องnookรถขุดChannel นะครับ อยากให้นุกไปเยี่ยมผู้รับเหมาท่านใดนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเด้อนะครับฝากเป็นกำลังใจให้นุกแน่นะครับแล้วก็ ผู้รับเหมานะครับฝากไว้นำนะครับเกียรติอรุณมอเตอร์นะครับ อำเภอเมืองของเฮานะครับอุบลราชธานีนะครับเนาะสนใจว่าจ้างงานรับเหมาทั่วไปนะครับก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมแจ้งไปนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับเอาไว้ EP ต่อไปนะครับว่านุกสิพา ไปเบิ่งรถขุดคูโบต้ารุ่นใดนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้เอาพ่อหอมปากหอมคอนะครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ